Hot drop. Stay alert.
มากับโอ๊ตเสียไม่ได้ อุ๊ยอุ๊ยแหลกแหลกแหลก เกินไปหรือเปล่า ลงมาแล้วครับฟู่
Got a gun!
หมาป่าคืนสู่ถ้ำ สวย เอ็ม เอ็กซ์ แปด หวานเจี๊ยบทางนี้ มีคนเปล่า จะมาหรือไม่ มีคนหรือเปล่า เสียงตรงเสียงตีน เพื่อนผมโดน เพื่อนผมโดน โอ้ย เพื่อนผมโดน ปล่อยไว้งั้นแหละ ปล่อยไว้งั้นแหละ เออ ไหว เพื่อนผมไหวไง ตึงนั่นไง หมดตี้ไปดิ อันนี้ก็กดมาสี่สอง โชว์ฝีมือกันหน่อย เกิน ไม่ใช่โชว์ฝีมือ หนึ่งหนึ่งจะไม่รอด สี่สอง อะไรวะ ลืมปรับภาพด้วยเรา ทำไมภาพไม่สวยนะฮะ โอ้ ไม่ได้ปรับ สวยเปล่าสอง มาดิ เอาแด้ เอาแด้ ไปของกันดีกว่า ก็คือคนหมดอะ เพื่อนผมเก็บหมดอะ แค่นั้นแหละ คนหมดแล้วอะ แค่นั้นพอ เอ้ย เสียงตีนหรือเปล่าเมื่อกี้ มี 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 เพื่อนผมมี เพื่อนผมโดน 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 ที่ราบสูงครับ อุ้ย อยู่บนป้อม เจ็บมาก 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 เอ้ย โดน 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 ชาร์จเลย ลูกพี่ผมชาร์จเลย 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 เอาน้อยหนาไปกิน บึมบอมซัมเบ้ แตก นี่เจ็บแล้วเนี่ย เจ็บแล้วนั่นน่ะ เอา โดดลงมาตาย โห หวานเจี๊ยบเลย เล่นซองดีกว่าวะ ไม่ได้เล่นนานไม่รู้ปืนไหนแรงไม่แรง อืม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 อื อะไรวะ ไม่ต้องใช้ที่เปิดแล้วเหรอ เดี๋ยวนี้ก็คือเปิดเอง หวานเจี๊ยบ อยู่ไหนจ๊ะ มีคนหรือเปล่า โอ้โห คนเหลือสิบเก้าแล้วอะยังไม่ได้ยิงเลย สงสัยท้ายเกมเดือดแน่นอน แต่ท้ายเกมจะเดือดไหมก็ต้องมาดูกันอีกที เพราะว่ากูเพิ่งกลับมาเล่น
Need money for items.
ไม่เป็นไรเรามี katawut แบกอยู่ ไว้ใจได้ กดทิ้งไปเลย เดี๋ยวมันจะโกงคนอื่นเกิน มี skill เยอะเดี๋ยวโกงคนอื่น ไหนคนเล่า คนเล่าไหนคนไหนคน อุ๊ย ว่าไงจ๊ะ ไม่คมเลย ไม่คมเหมือนสมัยก่อนเลย สมัยก่อนอะไร ไหนวะ หลังต้นไม้เหรอ อุ๊ยสลิง อุ๊ยเชี่ยยังไม่คมเลย เรียบร้อยแบบนี้ ไม่คม โอ้โห ก็คือจัด อัดตัวอย่างเดียว โอ้โห อัดตัวอย่างเดียวยังไม่โดนอ่ะ จะไปลากหัวซะแล้ว ข้างหน้าว่าไง katawut เพื่อนผมเก็บหมดอ่ะ ผมปล่อยเลย ผมโคบให้ ผมโคบให้ เพื่อนผมเก็บหมด ชิวๆอุ้ย เจออีกกระบอกหนึ่ง โทก้อน แต่ว่ามีลาฟ มีลาฮาโฟเพิ่งกลับมาเล่นอาจจะไม่ตึงก็ขออภัย เพราะว่าไอ้มัวไปติดเป๊กับ อาวี ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วย อือหือ ยังไม่ได้โชว์สเต็ปเลยเนี่ยยิงคนเนี่ย ท้ายเกมจะได้ยิงบอ ฮะเจ๋งท้ายเกมได้ยิงบอเอ้ยคน นี่ไงได้มาเล่นละ อืมเข้าหัวไปดิ นี่ไงอุ้ยยังยังยังมีเต็บอยู่ยังมีเต็บอยู่ ยังมีเต็บอยู่อ่ะ เต็บยังอยู่เต็บยังอยู่ใครก็เต็บยังอยู่ เต็บยังอยู่อ่ะเจ๋ง หรือว่าเต็มหายหมดแล้ว เจ๋งออกล่าแล้วเจ๋ง เจ๋งออกล่าแล้ว เสือเจ๋งออกล่าแล้ว กี่คนแล้วเนี่ย สิบสี่โอ้โห เดือดแน่นอนเดือดแน่นอน อุ๊ยเพื่อนโดน จากไหนวะ และและ airdrop เจ็บ และ airdrop อือหือ ยิงยิงยิงแล้วพังเหรอหรือว่าน้ำแข็งออก แม่ เดี๋ยวนี้ยิง airdrop พังด้วย มีพังด้วย ต้องใส่พลาสติกไม่หนา อุ้ยเหล็กไม่หนาพลาสติกอะไร และข้างหน้ามีหนึ่งตัว ผลิตศึกแล้ว น้อยกว่าสิบคนประสิบหนึ่งข้างขวาว่าไง โผเปล่าผมอะพี่ผมซัดนะผมผมสั่นนะหลักผมผมคมด้วยผมคมด้วยประเด็นอะ นี่ไง เอาไปเม็ดหนึ่ง เอาไปเม็ดหนึ่งพอ อย่าให้ได้อย่าให้ได้เกิด ไหนอีกผมพร้อมบวกหมด ไม่สนหน้าไหน หืม เกือบ เมื่อกี้เกือบโดนใส่หัวเปล่า อุ๊ยอุ๊ย มีคน เล่นเหลี่ยมเล่นเชิงก่อน ปิดไว้เลยมาตรงบันไดดิ ใครจะโหนใครจะอะไรมาผมดักหมดอะแค่นั้นละ เหมือนจะมีข้างหน้านะ อุ๊ย ในบ้านในบ้าน ในบ้านครับท่านผู้ชม ข้างหน้ามีตัวหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะ เอาลงไหม เอาลงอยู่แล้วระดับเรา เหลือแปดคนวะ เออมาให้แล้ว เอาดิ เจ็บเจ็บเจ็บ ชาร์จเลย อุ้ยโดน ทางขวามีตัวหนึ่ง ไม่รู้ว่าตัวหนึ่งกี่ตัวไม่ยิงไม่ใส่ ไหนวะ โอ้หลังไอ้บอ ขึ้นบ้านก่อนเลยบึ้มบานซัมเบ้แล้วเรา ใจเย็นใจร่มใจร่มเหลี่ยมดีๆหาเหลี่ยมดีๆเล่น หาเหลี่ยมดีๆหาเหลี่ยมตึงดาว ดาวไปดิ เจ็บ อุ้ยตายดิอุ้ยเพื่อนผมดาว เอาไง โอ้ย katawut ดาวได้ไง เกินไว้เปล่า ผมว่าเมื่อกี้มันไม่ค่อยตึงนะผู้หญิงอ่ะแพ้ผู้หญิงอ่ะเออเกิน <laughs> โอ้โหยิงตั้งนาน อุ้ยเหลือที่เดียว ดาว เอาแล้ว วิ่งดีรออะไร เจ็บเจ็บ เพื่อนตายแล้ว โอ้โห มันอยู่ยากอยู่อ่ะ สวย เอาเด เฮ้ยเหลือตัวเดียวเปล่า ตัวเดียวนะตัวเดียว สองตัว อีกตัวหนึ่งดาว จัดไป เหลือตัวเดียวแล้วเนี่ย อุ๊ยนั่นไง เปิดโล่อะ ไปไหนจ๊ะ อยู่ไหนเอ่ย ดาว ตัวเดียว เอ้า ไอตัวนั้นไม่ช่วยตัวเองเหรอ ใครช่วยมันวะเอ้ย นี่ไง ตำนานเอ้ยไม่ใช่ตำนานดิ ผู้เล่นคนนี้กลับมาแล้วฝากติดตามด้วยเด้อ